สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property เชียงใหม่ by หนิงศศิวรรณนะคะ วันนี้มีบ้านสวยๆมาให้ชมค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ เนื้อที่ 110 ตารางวา อยู่เขตเทศบาลสมหาพล อำเภอแม่แตงเชียงใหม่ค่ะ ติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมเลยค่ะ สนามหน้าบ้านกว้างนะคะ สามารถทำเป็นสวนสวยๆ หรือสนามให้เด็กวิ่งเล่นได้เลยค่ะ โรงรถจอดรถได้2คันนะคะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ บ้านหลังนี้จะมี3ห้องนอนแล้วก็3ห้องน้ำเลยค่ะ ห้องโถงกว้างขวางนะคะ เปิดเข้ามาเจอห้องโถงเลยนะคะ ห้องโถงกว้าง จะมีห้องน้ำห้องแรกเป็นห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ติดกับห้องโถงเลยนะคะ ห้องน้ำห้องที่1ค่ะ บ้านหลังนี้จะใช้อิฐมอญนะคะ สร้างบ้านจะเย็นค่ะ ไม่ร้อนเลยนะคะ ขนาดช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ในตัวบ้านเย็นสบายค่ะ ห้องน้ำห้องที่1นะคะ อยู่ตรงห้องโถงค่ะ ถัดออกมาจะเป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องนอน ห้องที่1จะอยู่ด้านหน้านะคะ ของตัวบ้านค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ถัดออกมาจากห้องนอนห้องที่1จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องที่2ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้จะแยกโซนเปียกกับโซนแห้งให้ด้วยนะคะ สีสันนวลสีนวลตาค่ะ ถัดออกมาจากห้องน้ำห้องที่2จะเป็นห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอน ห้องนอนห้องนี้นะคะ สามารถเปิดประตูทะลุไปที่ระเบียงหลังบ้านได้ด้วยค่ะ ระเบียงหลังบ้านนี่เป็น signature เลยนะคะ ของบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าจะมีระเบียงกว้างแล้วก็เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าด้วยค่ะ เห็นวิวดอยชัดเจนแล้วก็วิวท้องทุ่งสีเขียวด้วยนะคะ ระเบียงด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ระเบียงยาวแล้วก็กว้างเลยนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ห้องนอนห้องที่3ค่ะ ห้องนอนห้องใหญ่จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยแล้วก็วิวด้านหลังตรงหน้าต่างของห้องนอนห้องใหญ่ก็จะมีเห็นวิวดอยเช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำในห้องนอนห้องใหญ่ก็จะเป็นแยกโซนแห้งกับโซนเปียกเหมือนกันค่ะ ห้องน้ำห้องใหญ่ในห้องนอนห้องใหญ่นะคะ บ้านหลังนี้จะห่างจากถนน 107 เชียงใหม่ฝางประมาณ 850 เมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากแม่มาลัยแหล่งชุมชนขนาดใหญ่เพียง 1.6 กิโลนะคะ เดินทางไปไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงตลาดแม่มาลัยแล้วค่ะ ประตูเปิดไประเบียงด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ระเบียงด้านหลังสามารถทำเป็นห้องครัวได้เลยนะคะ จะเป็นครัวเปิดหรือว่าจะกั้นผนังด้านข้างเป็นครัวปิดก็ได้ค่ะ ขายที่ 1,980,000 บาทนะคะ บ้านหลังนี้คุ้มมากค่ะ เนื้อที่ 110 ตารางวา แล้วก็มี 3 ห้องนอนแล้วก็ 3 ห้องน้ำนะคะ ตามเบอร์โทรขึ้นไปหน้าจอเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ